ครับ วันนี้ อยากจะนำเสนอ ท่านมีหลักเกณฑ์อะไรในการเลือกใช้ เลือกซื้อก๊าซหุงต้มครั้งต่อไป สมมุติว่า ข้างๆผมนี้ เป็นร้านค้าก๊าซหุงต้ม ที่มี หลายยี่ห้อหลายแบรนด์ ผมฝากพิจารณาว่าสิ่งที่ท่านควรพิจารณาว่าควรจะเลือกใช้ยังไงบ้าง ประเด็นแรกดูง่ายสุดครับ สภาพทั่วไปของถังก่อน เห็นไหมครับ ท่านอยากจะเลือกใช้หรือไม่ นี่คือสภาพทั่วไปของถัง นะครับ 2ท่านมาดูวันที่ กำหนดไว้ คือวันหมดอายุเห็นไหมครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ท่านมั่นใจได้อย่างไรว่า ความปลอดภัยจะมี เพราะยังไม่ได้ผ่านการทดสอบระบบเรียกว่า retest อีกอันหนึ่งมาดูครับเรื่อง test date ถังเก่าถังใหม่ เหมือนวันเกิดเขานะครับ test date วันไหน อันนี้ได้ว่าปีเดือน 5 ปี 1999 กี่ปีครับ ท่านลองไปนึกดู อีกอย่างท่านต้องดูความหนาของถัง ความหนาของถังรุ่นเก่ารุ่นใหม่ต่างกันครับ รุ่นใหม่มอก.มาตรฐานล่าสุด 27-2543 2.4 มิลลิเมตร แต่ รุ่นก่อนหน้านั้น ก็ไล่มาตั้งแต่ 2.25 2.3 2.35 มิลลิเมตร สิ่งสำคัญท่านรู้ได้ยังไงครับว่า น้ำหนักแก๊สที่อัดอยู่ในแต่ละถังเนี่ย ได้น้ำหนักตามที่เขาระบุ 15 กิโลจริง เอาอะไรมาพิสูจน์ครับ ท่านซื้อเพราะแบรนด์ท่านซื้อ เพราะเพื่อนท่านซื้อเพราะเคยถูกบังคับให้ซื้อมา ท่านจะต้องคิดครับ ท่านจ่ายเงินไปเต็มแต่หากท่านไม่ได้รับน้ำหนักมาเต็ม ท่านถูกโกงนะครับ อย่าลืมนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการ ใช้เยอะก็ถูกโกงเยอะ เพราะฉะนั้น ท่านจะต้องมีหลัก มีสติในการเลือกใช้ ว่าถังไหน นะครับ มีมาตรฐานอย่างไร อะไรที่บ่งบอกได้ว่า น้ำหนักมาเต็ม ผมคิดว่า90%เมื่อท่านซื้อก๊าซหุงต้มไปท่านก็ดึงซีลออกแล้วก็ใช้เลย ท่านยังไม่เคยมี ว่าจะเอาไปชั่งลองดู ว่าเต็มหรือไม่ ผมฝากไว้นะครับ ทั้งโรงบรรจุทั้งร้านค้าแก๊สอย่าโกงผู้บริโภคอีกเลย ถ้าหากเป็นอย่างนี้ หลายๆครั้งหลายๆคราวหลายๆรายเข้า มีกฎหมายควบคุมหลายตัวอยู่นะครับ อย่างน้อยก็สคบนะครับขอบคุณครับ